มาแล้ว โคตรเหมือนพี่โจเลยอะทุกคน พี่โจ WK19 อะ โอ้โห M4 โอ้ detail เยอะมากเลยนะ เอาจริง
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม PUBG Mobile บนเว็บไซต์ รับเงินคืนเป็น Richman Coin สูงสุดถึง 6 เท่า พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมยังเติมได้ทั้งเว็บไซต์ แล้วก็ไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะ
ก็เข้ามาแล้วนะคะสำหรับ Pre-order Ultimate Set อันถัดไปก็คือรอบนี้เป็น M4 เลยนะทุกคนใครที่รอ M4 อยู่คือ รอบนี้ก็สวยมากเหมือนกัน ก็จะเป็นทีมแบบจีนๆกำลังภายในหน่อยอะไรอย่างนี้ เข้ากับทีมอีเวนต์ช่วงนี้เหมือนกัน แล้วก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วด้วยนะคะเรามาดูสิ่งที่เขาให้เรา Pre-order เลยดีกว่าขออนุญาตย้ายตัวเองมาไว้ฝั่งนี้ อย่างแรกเลยก็เป็นคูปองสุ่มนะคะ นี่ ปกติแล้วเวลาเราสุ่ม 10 ครั้งเราจะใช้ 540 UC ใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยคือพอเราซื้อไปแค่ 216 UC เราสุ่มได้ 10 ครั้งเลย แต่ว่ามันซื้อได้แค่อันเดียวเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าแบบประหยัดไปได้นิดนึง ต่อมาทุกคนอันนี้คือดีมากๆ แปรงของใครที่เหลืออยู่ เอามาแลกชิ้นส่วนอันใหม่ได้ ก็คือเป็นชิ้นส่วนของ M4 อันถัดไปนี่แหละ ก็คือแลกได้1ต่อ1เลย แต่ว่า มันมีที่คุ้มกว่านั้น ก็คืออันนี้ เศษชิ้นเล็กอะทุกคน ปกติแล้วเราใช้ 50 ชิ้นถึงจะแลกได้ 1 อันใช่ปะ แต่อันเนี้ยเขาลดลง 20% ก็คือเราใช้แค่ 40 อันเท่านั้น เพราะฉะนั้นอะใครที่มีอันเนี้ย เบนแนะนำว่าให้ย่อยเป็นชิ้นเล็กแล้วก็มาแลกอันนี้ดีกว่า แต่ว่ามันก็แลกได้แค่ 3 อันนะคะ คือถ้าเกิดว่าเกิน 3 อันไปแล้วเราก็ต้องมาแลกอันใหญ่อยู่ดีเนาะ นั่นแหละใครมีเยอะๆก็ไปแลกไว้นะคะ อย่าลืมแลกนะวันที่ 23 คือเขาไปแล้วนะ จะไม่มีให้แลกเด้อ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดู spoil ของเซตหน้ากันบ้างดีกว่า มาแล้ว โคตรเหมือนพี่โจเลยอะทุกคน พี่โจ WK19 อะ โอ้โห M4 โอ้ detail เยอะมากเลยนะ เอาจริง ป๊า โอเค นี่แหละนี่ไง ต่อสู้กำลังภายใน หนังจีน ทีมหนังจีนของแท้ เอาจริงๆมันสวยอยู่นะมันก็เป็นชุดที่แบบชุดผู้ชายอะเนาะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีแต่ชุดผู้หญิง รอบนี้ก็คือมีชุดผู้ชายเข้ามาบ้างแล้วนะคะ สวยเด้อ สวยนะว่าไป นี่ อุ้ยแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วคือดีนะ หน้าตาคือแบบน่ารักอะสวย ซอจีนอะไรอย่างนั้นเลยอะ โอ้โห นี่คืออะไร นี่คือท่าถือ M4 เหรอ คือถ้าเกิดเอา M4 มาก็ต้องเอาชุดป่ะ แกมันเท่อยู่เด้อ ดูชุดเขา ขาเรียวเล็กนะคะ สวยอะพอเป็นผู้หญิงแล้วสวยอะชอบอะ นี่ แล้วก็มีท่าสีแดง ฟึบฟึบฟึบไป พวงพัด เอาจริงๆตัว M4 ก็สวยอยู่นะทุกคน โอ้โห นี่คือเลเวลตัน แก detail มันคือเยอะเกิน คิวฟีโอ้โห เด่น เด่นมาก ตัวนี้ loot box เนาะ loot box ก็เท่นะ เฮ้ยเขาทำดีจังเลยอะทำไมรู้สึกว่ารอบนี้ detail มันแบบ มันเยอะอะ เอฟเฟกต์สีดำเหรอ เฮ้ยส่วนตัวเบนไม่ค่อยชอบสีดำอะแต่ก็มันอาจจะแบบเห็นชัดก็ได้เนาะ โอ้โห มีเอฟเฟกต์ตอนเก็บปืนด้วย แกทำไม โอ้โห detail มันเยอะไปไหม คือรายละเอียด เยอะไปไหม ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็น M4 อะ เป็นบอกเลยว่า detail รอบเนี้ยคือดีมากจริงๆอะคือพูดคำนี้หลายรอบมากแต่ทุกคนดูดิ ดูรายละเอียดที่เขาใส่มา คือมันแบบมันเก็บรายละเอียดได้ดีมากอะไปเรามาดูกระเป๋ากันบ้าง นี่ โอ้โห เป็นแบบเหมือนบ้านเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะตู้ เอ้ย เออสักอย่างไม่พูดดีกว่า เนาะพูดไปก็เดี๋ยวผิด <laughs> นี่นะคะ มี โอ้โห โอเค ถ้าโดดร่มยังแบบเฉยๆนะ คือมันก็เหมือนแบบเหมือนแท่นโดดทั่วไปแต่ว่าแค่เป็นแบบคัมภีร์อะไรอย่างนี้ แต่ก็สวยอยู่ อันนี้ก็เป็นพวกชิ้นส่วน มีอวตาร แล้วก็มีกรอบรูปนะคะ เหมือนกับชุดทองอื่นๆเนาะ ระเบิด โอ้อยากเห็นเอฟเฟกต์ระเบิดจังเลยอะ นี่ก็เป็นไฟเนาะ มีระเบิดก็ต้องมีไฟ มาถึงตัว M4 กันบ้างนะคะโหเบนรู้สึกว่าเขาทำรายละเอียดมาดีมากเลยอะเล็กๆน้อยๆอะไรคือเขาเก็บหมดเลยดูดิ นี่ อันนี้เอฟเฟกต์ สวยนะแก มีพระจงพระจันทร์ปะโถทำไมทำดีขนาดนี้อะ อันนี้เอฟเฟกต์ระเบิดเนาะโอ้โห สวย เอฟเฟกต์ระเบิดก็สวย อันนี้เลเวล3นะคะ ก็จะแบบ มี detail เยอะขึ้นมานิดนึง ที่จริงเลเวลแรกก็คือแบบสวยแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเราได้ปืนอัพมาแล้วก็อย่างน้อยเราต้องถึงเลเวล4อ่ะ เนี่ย kill feed เนี่ย สวยเด้อ kill feed คือแบบเด่นมาก ยิงทีนี่คือแบบเด่น แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นรู้สึกว่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่สำหรับเอฟเฟกต์ยิง มาจ้าถึงเลเวล6นะคะ โอ้โห มันสวยมากเลยอะทำไมเขาใส่ detail มาเยอะขนาดเนี้ย มันเป็น M4 อะเนาะ ก็เข้าใจได้อยู่ คือพอมันเป็น M4 มันคือปืนที่ทุกคนรอคอยไง เนี่ย แล้วคือเขาใส่เอฟเฟกต์ตอนเก็บปืนมา แก คือมันเป็นกระบอกแรกเลยปะเนี่ยที่มีอะแล้วก็นี่ loot box นะคะ ที่เราเห็นกันไปเนาะ ตัวนับจำนวน โอเค ใช้ได้ โห มีโมเมนต์เกียรติยศ ซึ่งเบนยังไม่เคยอัพปืนไหนถึงเลเวลนี้เลย อันนี้คือให้ดูรายละเอียดทีละส่วนเลยเหรอ โอ้โห คือเล็กๆน้อยๆเขาเก็บหมดเลยอะดูดิ มีเสืออยู่ข้างใน แก มันอะไรขนาดนั้น คือแบบ ขยันเนาะ <laughs> ขยันมาก แต่ถือว่าดี ถือว่าทำมาดี scope เอยอะไรเอยของแต่งเอย ก็น่าจะมีมาครบ เพราะว่าปืนใหม่ๆก็คือแบบมีของแต่งอยู่แล้วนะคะ พอใส่ของแต่งทุกอย่างก็จะประมาณนี้ อันนี้พอถือคู่กับ red dot เนาะ ขอให้ปืนอื่นเขาอัพอย่างอื่นมาให้ด้วยแบบนี้ ถ้าเก็บปืนอะไรอย่างนี้ อัพมาให้ด้วยนะคะ คือกระบอกนี้มีแล้วกระบอกอื่นต้องไม่น้อยหน้าแล้วนะ GM โอ๊ยตายแล้ว ฉันว่าฉันจะไม่ชอบสีเขียว แต่ว่าอันนี้คือทำมาดีมากเลยอะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ Ultimate Set รอบหน้าเนาะ ก็คือเป็นปืน M4 เบนคิดว่ามีหลายๆคนที่รออยู่ แล้วก็มีหลายคนที่เติมแน่ๆ ส่วนเบนก็รอดูอีกทีแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเปิดก็น่าจะได้มาเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน ส่วนวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย